อาจารย์ครับขยายคำว่าบุญในหลักของพระศาสดา
อ่า บุญอือ
คำว่าบุญแล้วก็วิธีกระทำบุญแล้วก็ผลของบุญนะ
อ่าฮะ เอ่อ บุญหรือความเป็นกุศลเนี่ยบุญก็คือความเป็นกุศลสิ่งที่เป็นคุณงามความดีทำแล้วไม่เกิดความเดือดร้อนในภายหลัง นะไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นเป็นประโยชน์ตนและเป็นประโยชน์ผู้อื่นนั่นคือสิ่งที่เป็นกุศล กุศลอย่างยิ่งคืออะไรจริงๆเราสร้างกุศลได้ง่ายที่สุดเลย พระองค์บอกว่าผู้ใดกล่าวว่าสติปัฏฐานสี่คือกองกุศลคือกุศลาสีนั่นแหละคือผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้องนะ นั้นพระองค์ตรัสไว้แล้วว่ากุศลอย่างยิ่งเนี่ยผู้ที่กล่าวอยู่ว่าสติปัฏฐานทั้งสี่คือกุศลาสีนั่นแหละคือผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้องกุศลาสีทั้งกองนี้ได้แก่อะไรสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่คืออะไรตามเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม นะแค่โยมมานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย โยมสุดยอดได้สุดยอดกุศลแล้วนะนี่วิธีง่ายๆนะคิดอะไรไม่ออกเนี่ยอยู่กับลมหายใจ โยมได้กุศลแล้ว และการอยู่กับลมหายใจโยมกำลังจะได้สมาธิ สมาธิแปดระดับถ้าใครทำได้พระศาสดาบอกว่านี้เป็นกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันทันทีถ้าโยมต้องการให้ชีวิตของโยมเนี่ยพลิกหน้าพลิกหลังไปในทางที่ดีและเจริญ ให้ทำกรรม แปดระดับคือสมาธิแปดระดับนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง นะ เอาระดับแรกง่ายๆแค่จิตไม่มีอกุศลรู้ลมหายใจเข้าออกผู้เจ้าบอกเธอได้ปฐมฌานแล้ว นะสมาธิระดับที่หนึ่งง่ายที่สุดละ นะ ถ้าโยมเจริญปฐมฌานเรื่อยๆนะ กรรมตรงนี้จะเป็นกรรมที่ส่งผลในปัจจุบันทันที นะกรรมอันอื่นรอไปก่อน นั้นถ้าโยมถึงบอกว่าถ้าโยมอยากจะให้ชีวิตเนี่ยมันพลิกไปในทางที่ดีได้รวดเร็วให้ทำสมาธิให้มาก นะแล้วทุกอย่างมันจะดีราบรื่นนะ อืม ส่วนการทำทานก็เป็นบุญ การรักษาศีลก็เป็นบุญ ก็ได้หมดแล้วแต่เหตุปัจจัยใครสะดวกทำทานทำนะ เรื่องของทานเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคุณธรรมของความเป็นอริยบุคคลเหมือนกัน คือหนึ่งมีการให้ทานสองมีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยสองคุณธรรมนี้ตรัสไว้กับช่างไม้ก็ได้เป็นโสดาบันเหมือนกัน พระองค์ตรัสว่าจิตที่ตระหนี่เกินไปเนี่ยยากที่จะเข้ามรรคผล นะ เพราะนั้นจึงต้องมีการเสียสละเพราะเรากำลังพิจารณาว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา นะแต่นี่ยังของเรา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 อยู่เต็มไปหมดเลยมันก็จะ ถอนความยึดมั่นในกายนี้ลำบากนะจึงต้องมีการเสียสละตามกำลัง อย่างนี้ การเสียสละนั้นผู้เจ้าแบ่งเป็นสี่อย่างไม่ใช่เสียสละทั้งหมดให้กับ สมณะหรือพระนะ อ่า เพราะนั้นพระหรือสมณะเนี่ยผู้เจ้าให้ เสียสละอันดับสุดท้ายเลย อันดับแรกเนี่ย เงินทองโยมมีแล้วเนี่ยผู้เจ้าให้ เลี้ยงดูใครก่อน เออยอมพูดถูกตัวเอง นะอ่าผู้เจ้าให้ดูแลตัวเองก่อน นะ เหมือนเวลาขึ้นเครื่องบินแล้วเขาบอกว่าจะใส่ออกซิเจนให้ใครบอกใส่ตัวเองก่อนนะ <laughs> ใช่ไหม ใส่คนอื่นก่อนนะตัวเองก็ตายก่อนพอดีใช่ไหมอ่าเพราะนั้นพระเจ้าบอกเงินหามาได้แล้วเลี้ยงดูตนเองต่อไปคือมารดาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกร <coughs> อย่างที่สองทำตนให้ปลอดภัยจากอันตราย อืม ข้อที่สามถึงจะแบ่งปันให้กับสังคมให้กับญาติมิตรต่างๆอย่างนี้ ข้อที่สี่ถึงจะให้แก่สมณพราหมณ์ นะเพราะฉะนั้นพระเนี่ยให้สุดท้ายเลยโยม นะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าผู้เจ้าบัญญัติอะไรเนี่ยสิ่งนั้นได้ผลแน่นอน ไม่มีไม่ให้ผล นะ เรื่องไม่จริงไม่แท้ไม่มีประโยชน์ผู้เจ้าจะไม่พูด เรื่องจริงเรื่องแท้แต่ไม่มีประโยชน์ก็ไม่พูดเหมือนกัน คำที่หลุดจากปากผู้เจ้าจะมีเฉพาะเรื่องจริงเรื่องแท้และประกอบด้วยประโยชน์เท่านั้นถึงจะพูดออกมานะ นั้นสาวกทำเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะสาวกไม่ใช่ศาสดาศาสดาคือผู้บัญญัติสาวกคือผู้ฟังคำบัญญัติของศาสดา อันนี้เป็นเรื่อง ที่ เมื่อท่านทำกาละล่วงลับไปแล้วเราจะกระทำทักษิณาอุทิศท่าน นะเพราะนั้นผู้เจ้าสอนอยู่ นั้นอะไรที่ผู้เจ้าสอนโยมต้องสืบค้นได้ สแกนหาต้องเจอ นะอ่า นะถ้าไม่เจอแสดงว่าผู้เจ้าไม่ได้สอน นะ ผู้เจ้าแบ่ง แบ่งคนเป็นบัวกี่เหล่าโยม ทุกคนจะตอบเหมือนกันเพราะจบมาจากกระทรวงเดียวกัน <laughs> แต่ไปดูผู้เจ้าตรัสนะ ปรากฏว่าผู้เจ้าบอกสามสามเหล่า นะไม่มีเหล่าที่สี่ โยมไปดูพระสูตรนี้ เปรียบเหมือนหนองบัวอุบลบัวปทุมบัวบุญทลิกดอกบัวบางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ยังจมอยู่ในน้ำนี่เหล่าที่หนึ่ง บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำ บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้โผล่ขึ้นพ้นน้ำอันน้ำไม่ถูกแล้วหมดแล้วมีฉันใดราชกุมารเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันฉันนั้น มีแค่สามกลุ่มไม่มีกลุ่มที่สี่ เห็นนะข้อมูลผิดมาตั้งแต่กระทรวงศึกษา นะอ่า นั้นเราก็ <coughs> ก็พยายามเนี่ย บอกตรงนี้แล้วก็เป็นที่สนใจไปถึงทำเนียบแล้วเหมือนกัน เจ้าที่ทำเนียบร้อยกว่าคนก็มาฟังธรรมที่วัดนะ ก็พูดคุยกันนะถกกันเรื่องนี้นะอยู่ สองสาม ชั่วโมงเหมือนกัน นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ ที่วัด ที่เจ้าที่ทำเนียบร้อยกว่าคนคนนี้เป็นอ่าผอ.นะสำนักนายกก็พามา <coughs> จากนั้นก็นิมนต์ไปบรรยายในทำเนียบต่อคือที่นี่เพื่อให้ผู้บริหารระดับการเมืองเนี่ยได้ฟังด้วย นะ แล้วก็ตอนนี้กำลังตั้งชมรม ถนอมรักษาพระพุทธวจนะเริ่มเห็นความสำคัญแล้ว นะก็อยากจะให้พุทธวจนะเนี่ยเผยแผ่ไปทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่ง นี้ถ้าถ้าทำได้ถ้ามั่นคงในจุดหลักของประเทศอย่างเนี้ยต่อไปเราก็จะปรับกระทรวงศึกษาปรับสำนักพุทธอะไรต่างๆได้โดยใช้ข้อมูลที่เขามีอยู่แล้วนี่แหละบาลีสยามรัฐที่ประเทศไทยถืออยู่นะ แต่เราไม่ได้เข้าไปศึกษาแม้แต่พระเอง พระฝั่งปริยัติเนี่ย ศึกษาพระไตรปิฎกเหมือนกันบาลีสยามรัฐเช่นเดียวกันแต่ไปศึกษาคำที่แต่งขึ้นใหม่ที่เรียกว่าอรรถกถา นะอ่าอันนี้คือปัญหา เพราะนั้นทุกคนหลบคำพระพุทธเจ้าหมดเลยส่วนพระปฏิบัติก็บอกอย่าไปอ่านพระไตรปิฎกอ่านคำอาจารย์ฉันน่ะดีกว่า กลายเป็นว่าอ่านพระไตรปิฎกเป็นหนอนหนังสืออ่านคำอาจารย์ตัวเองไม่เป็นหนอนหนังสือ นะอ่าเข้าใจผิดอีกแล้วใช่ไหม กลายเป็นพระปฏิบัติก็หลีกคำศาสดาพระปริยัติก็หลีกคำศาสดา ทุกคนไม่ศึกษาคำพระพุทธเจ้านี่คือปัญหาของ ของพระในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วย นะ นั้นก็เลยพยายามเนี่ยจะให้ ช่วยกันกลับมาศึกษาคำศาสดา นั้นวิธีง่ายๆก็คือเวลาอาตมาทำหนังสือ จะต้องมีหนังสือแต่คำศาสดาล้วนๆ ห้ามมี บทประพันธ์ของอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่ได้นะอาจารย์คึกฤทธิ์ก็แต่งตำราเองไม่ได้ นั้นเวลาเราไปซื้อหนังสือธรรมะ ในกรุงเทพเนี่ย ทุกร้านหนังสือเลยจะมีหนังสือของอาจารย์นั้นอาจารย์นี้เต็มไปหมดเลยแต่จะไม่มีหนังสือศาสดาอาจารย์ใหญ่สุดใช่ไหม เป็นเรื่องแปลกที่เมืองพุทธเนี่ยหาหนังสือศาสดาของตัวเองไม่ได้ นะนั้นก็ต้องพิมพ์ให้มากนะแจกให้มาก ให้ชาวพุทธทุกคนเนี่ยมีคำศาสดาของตนเองไว้ที่บ้านนะแล้วจะได้ศึกษาไปปฏิบัติไปจะได้ตรงสู่ความพ้นทุกข์ ต้องมีเรื่องอนาปาเพราะผู้เจ้าใช้เอง และผู้เจ้าสรรเสริญไว้มากที่สุดนะมีนิสงส์มาก ต้องมีเรื่องมรรควิธีที่ง่ายเช่นการพิจารณาผัสสะอย่างเนี้ย นั้นอะไรพระสูตรใดที่เลิศเราจะรวมมาในนี้วันนี้ก็จะแจกให้ด้วยหนังสือสาธยายธรรม นะเราจะได้สาธยายคำศาสดากัน เพราะ พระองค์เตือนไว้กับพระอานนท์ว่า ความขาดศูนย์แห่งกัลยาณวัตรนี้มีในยุคแห่งบุรุษใดบุรุษนั้นชื่อว่าบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย บอกอานนท์เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้นเราขอกล่าวย้ำกับเธอโดยประการที่เธอทั้งหลายจะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย นะ กัลยาณวัตรที่ศาสดาต้องตั้งไว้ไม่ใช่คนอื่นบัญญัติใหม่นั้นบทสวดอะไรที่คนบัญญัติใหม่ จะสาวกคนนั้นคนนี้นายกนายขอตามไม่เอา ไม่งั้นโยมก็แนะนำลูกหลานอ่ะ สวดอันนี้นะซึ่งไม่ใช่คำศาสดา กัลยาณวัตรใหม่ที่บัญญัติใหม่ผลิตใหม่เนื้อไม้ใหม่ก็กำลังถูกถ่ายทอดกันไป เพราะนั้นวิธียังไงที่เราจะไม่เป็นคนสุดท้ายก็คือโยมต้องส่งไม้ต่อ คำศาสดาลูกจำไว้นะคำพุทธเจ้านี่อันนี้ สวดอันนี้ท่องอันนี้ศึกษาอันนี้เนี่ยและเราจะไม่เป็นคนสุดท้ายในศาสนาของท่านใช่ไหม เพราะนั้นที่อาตมาบอกมาเนี่ยจะใช้หลักการพระศาสดาทั้งหมด และจะยืนยันให้โยมเห็นในจอว่า เราไม่ได้พูดเองนะเป็นหลักการของพระเจ้าทั้งสิ้นนะพระสูตรเหล่านี้เนี่ยมันกระจายตัวกันอยู่ เราจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญแต่พอเอามาเรียงร้อยปั๊บเนี่ย จะเห็นความเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลย นะ